สำหรับ วิดีโอนี้จะเป็นเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็สอบสวนทางระบาดวิทยาซึ่งเป็นวิดีโอที่ 3 นะครับ ใน part นี้เราจะโฟกัสที่เรื่องของการสอบสวนทางระบาดวิทยาว่าการสอบสวนทางระบาดวิทยาคืออะไรนะครับ แล้วก็เขาทำอะไรกันในเรื่องของการสอบสวนทางระบาดวิทยา การสอบสวนทางระบาดวิทยาเนี่ยก็คือการที่ เรา ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเฝ้าระวังนะครับคือพอเวลาเฝ้าระวังเนี่ยเฝ้าระวังไปเรื่อยๆแล้วเราพบว่ามันมีการระบาด นะครับมีคำว่ามีการระบาดของโรคหรือการระบาดของเหตุการณ์เนี่ย กระบวนการของการสอบสวนทางระบาดวิทยาก็จะเริ่มทำงานทันทีนะครับ การสอบสวนทางระบาดวิทยาเนี่ยก็เป็นการค้นหาข้อเท็จจริงของการระบาดของโรคหรือของเหตุการณ์นั้นเป็นการรวบรวมข้อมูลทางด้านระบาดวิทยาเลยก็คือตามปัจจัย3องค์ประกอบทางระบาดวิทยาก็คือคน หรือ host agent หรือสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้เราก็ เก็บรวบรวมข้อมูลเหล่านี้มาทั้งหมดรวมทั้งข้อมูลทางห้องปฏิบัติการด้วยนะครับ รวบรวมข้อมูลมาทั้งหมดแล้วเพื่ออะไรก็เพื่อให้ได้เห็นเพื่อได้ให้รู้ว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นสาเหตุ ปัจจัยอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับการแพร่ระบาด ของโรคนั้นนะครับซึ่งข้อมูลเหล่านี้ต้องรีบมาได้ด้วยความรวดเร็วคือต้องเป็นการสอบสวนแบบ รวดเร็วเลยแล้วได้ข้อมูลมาเร็วๆนี่คือเป็นกิจกรรมของการสอบสวนทางระบาดวิทยานะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าระบาดก่อนนะครับ ว่าปกติโรคที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อไหร่เราจะเรียกว่าระบาดนะครับการที่เราจะให้ความหมายของการที่เป็นโรคระบาดก็คือเมื่อโรคนั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วก็ ติดต่อไปเป็นจำนวนมากนะภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า epidemic หรือ outbreak นะครับในบางตำราจะบอกว่า epidemic กับ outbreak เนี่ยมีความหมายต่างกันนะครับแต่ว่าอันนี้ก็ขออนุญาตสรุปว่าจริงๆแล้วก็คือสามารถใช้แทนกันได้นะครับว่า epidemic หรือว่า outbreak เนี่ยก็คือการระบาดนั่นแหละมีการติดต่อมีคนป่วยเป็นจำนวนมากผิดปกติมากแค่ไหนก็คือมากผิดปกติในเวลาอันสั้นเดี๋ยวเราจะมีคำจำกัดความของคำว่าไอ้ที่มากผิดปกติดูยังไงว่ามากผิดปกตินะครับดูยังไงนะ ส่วนอีกคำหนึ่งที่เราอาจจะได้ยินก็คือคำว่า endemic endemic นี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าโรคประจำถิ่นนะครับโรคที่เกิดที่พื้นที่นั้นเป็นประจำนะครับแล้วก็สามารถคาดการณ์ได้ว่าโรคนั้นเนี่ยเกิดในฤดูไหนพื้นที่ใดแล้วก็มากมากน้อยแค่ไหนซึ่งก็คือเป็นการเกิดแบบไม่ผิดปกติแหละเกิดเป็นประจำแล้วก็เรียกว่าโรคประจำถิ่น endemic นะครับส่วนอีกคำหนึ่งก็คือ pandemic pandemic นี้คือการระบาดที่ระบาดไปทั่วทั้งโลกเลยนะครับเราเรียกว่าหรือว่าเป็น global epidemic ก็คือการระบาดไปทั่วขยายไปวงกว้างนะครับอย่างเช่นกรณีไข้หวัดใหญ่ H1N1 นะครับที่เริ่มระบาดในเม็กซิโกเมื่อปี 2009 แล้วก็มีอีก 200 ประเทศที่มีพบผู้ป่วย ที่เป็นไข้หวัดใหญ่ H1N1 ด้วยนะครับ หรือในปัจจุบันนี้กำลังระบาดเลยก็คือโควิด -19 นะครับที่เริ่มจากประเทศจีนเมื่อประมาณปลายปี 2019 นะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังมีการระบาดหรือกระจายไป ยังมีไปทุกประเทศ แล้วก็ไปทุกทวีปทั่วโลกด้วยอันนี้ก็จะเป็น pandemic ที่เป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันนี้ก็คือโควิด -19 นะครับ การที่จะพิจารณาว่า อันเนี้ยระบาดแล้วนะโรคนี้ระบาดแล้วนะก็คือ ถ้าเรามองถึงอาจจะแบ่งเป็นก็คือ1โรคอุบัติใหม่ก็คือเป็นอะไรที่อุบัติใหม่หรือมีความผิดปกติของกลุ่มอาการใดๆอาการหนึ่งหรือมีการรายงานว่ามีการระบาดมาจากต่างประเทศเหมือนโควิด -19 ก็คือมีการพบว่าเป็นโรคใหม่นะที่เกิดจากต่างประเทศงั้นทางประเทศเราก็มีการเฝ้าระวัง นะครับแล้วก็พบว่ามีคนจีนเนี่ยที่มาจากแหล่งแพร่เชื้อที่อู่ฮั่นมาในประเทศไทยแล้วก็พบมาป่วยประเทศไทยดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าแล้วก็เริ่มมีคนป่วยมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นการระบาดนะครับ หรือถ้าเป็นโรคทั่วๆไปที่มันเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเกิดจะระบาดก็คือมันจะระบาดเมื่อมันมีค่ามากกว่าค่ามัธยฐานของข้อมูลการเจ็บป่วยในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย5 ปีย้อนหลังเช่นถ้ามีโรคหนึ่งเนี่ย ในตลอด5ปีเขาก็เกิดเป็นเรื่อยๆของเขาเป็นประจำมีเป็นเรื่อยๆเรื่อยๆ5ปีแล้วเราก็มาดูค่ามัธยฐานซิว่าหรือค่ากลางเนี่ยว่าค่ามัธยฐานเนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่แล้วปีนี้มันมากกว่า5ปีย้อนหลังอันนั้นไหมถ้ามากกว่าก็แสดงว่าเป็นมีการระบาดนะครับหรือถ้าเราไม่ได้ใช้ค่ามัธยฐานเราจะใช้เรียกว่าค่าเฉลี่ยบวก2เท่าของค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับอันนี้แต่ว่าจาก ที่ผ่านมาก็คือเราจะเปรียบเทียบจากค่ามัธยฐาน จะดีกว่านะครับ แต่สำหรับโรคที่ไม่เคยเกิดมาก่อนเลยในพื้นที่ที่ใดมาก่อนนะครับแล้วก็พบผู้ป่วยเพียงหนึ่งรายแล้วก็ถือว่าเป็นการระบาดเหมือนกับโควิด -19 ที่เราเจอ คนไข้ที่เป็นคนจีนนะครับที่เดินทางมาจากอู่ฮั่นเนี่ย1คนอันนี้เราก็ถือว่าเป็นการระบาดแล้วเมื่อมีการระบาดเมื่อระบบเฝ้าระวังตรวจจับการระบาดได้นะครับเมื่อระบบการเฝ้าระวังตรวจจับการระบาดได้ อันนี้แหละก็จะทำให้กระบวนการในการสอบสวนโรคดำเนินการต่อทันทีนะครับ อันนี้ เมื่อกี้เราเข้าใจว่าการระบาดหมายถึงอะไรนะครับการโรคระบาดหมายถึงอะไรนะครับแต่ลักษณะการแพร่ระบาดเนี่ยจะมีอยู่2ลักษณะนะครับก็คือจากลักษณะจากคน ระบาดจากแหล่งโรคไปสู่คนนะเราเรียกว่า common source ซึ่งลักษณะมันก็คือการที่ผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย มาจาก มีประวัติหรือมีปัจจัยเสี่ยงมาจากแหล่งเดียวกันยกตัวอย่างที่ใน โควิด -19 ที่เราเจอในตอนแรกๆของในอู่ฮั่นเราจะพบว่ากลุ่มคนป่วยทั้งหมดเนี่ยจะมีปัจจัยเสี่ยงที่เหมือนกันก็คือ มีการสัมผัสกับตลาด อาหารทะเลหรือซึ่งมีขายสัตว์ป่าด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พนักงานในตลาดหรือมีโอกาสไปตลาดนั้นหรือว่า มีแหล่งร่วมกันเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าการระบาดแบบแหล่งโรคร่วมก็คือการระบาด จากแหล่ง เชื้อโรคมาสู่คนนะครับส่วนการระบาดแบบที่2ก็คือการระบาดแบบ การระบาดของโรคจากแหล่งแพร่ขยายก็คือจากการระบาดจากคนสู่คนนั่นแหละนะครับก็คือการที่จากที่มันโควิด -19 นี่คือจากตอนนี้ก็คือเริ่มเข้าสู่การระบาดของคนไปสู่คนนะครับ หรือ สามารถบางอย่างก็แพร่ผ่านสิ่งอื่นๆได้เช่นเรื่องของไข้เลือดออกที่ยุงลายจะเป็นพาหะนะครับที่จะทำให้มีการระบาดของโรคไข้เลือดออกในหมู่บ้านนั้นอันนี้ก็คือลักษณะของการแพร่ระบาดของโรคระบาดนะครับ ใน เมื่อระบบเฝ้าระวังตรวจจับได้นะครับตรวจจับได้แล้วว่ามันมีการระบาดเกิดขึ้นตอนนี้ทีมสอบสวนทางระบาดวิทยานะครับจะเริ่มทำงานแล้วนะครับทีมสอบสวนจะทำอะไรบ้างทีมสอบสวนก็จะทำอยู่8ขั้นตอนนะคือขั้นตอนที่1ก็คือยืนยันว่ามีการระบาดไหมนะครับแล้วก็ ยืนยันการวินิจฉัยโรคด้วยขั้นตอนที่2ก็วิเคราะห์ปัจจัยต่างๆขั้นตอนที่3ที่4ก็คือการรวบรวมข้อมูลการค้นหาผู้ป่วยเพิ่มเติมนะครับ ขั้นตอนที่5ที่6คือการกำหนดสมมติฐานเกี่ยวกับการระบาดของโรคแล้วก็ทดสอบสมมติฐานนั้นด้วยนะครับสุดท้ายก็เป็นการรายงานผลการสอบสวนนะครับส่วนการจัดการเกี่ยวกับการระบาดของโรคนี้สามารถดำเนินการได้ใน ทุกขั้นตอนของการสอบทางระบาดวิทยานะครับ อันนี้เดี๋ยววิดีโอนี้ครูจะขอจบแค่นี้ก่อนนะครับส่วนขั้นตอนการสอบสวนทางระบาดวิทยาเดี๋ยวครูจะมาขยายความให้ฟังในวิดีโอหน้านะครับส่วนวิดีโอนี้ขอจบแค่นี้ก่อนขอบคุณครับ